สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิ และก็ขอสวัสดี FC ทางบ้านเฮานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชานะครับและก็ FC เมียนมาที่ติดตามชมคลิปผมเนาะอยู่ขณะนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะ วันหยุดยาวเนาะครับวันหยุดยาวก็มากู้มันน้องซ้ายนะครับที่อยู่ติดกับแปลงมันผมนะครับอันนี้คือแปลงมันของผม ที่เป็นพันธุ์แขกดำนะครับ เป็นพันธุ์แขกดำอันนี้ ของน้องผมเนี่ยจะเป็นเกษตรศาสตร์ปนกับอีก สองสามสายพันธุ์นะครับส่วนมากจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับเนี่ยเบื้องหัวมันเนาะ นี่นะครับ หัวจะดกดีอยู่นะครับหัวจะดกดีอยู่เงาหนึ่งกะที่ ตกอยู่ประมาณ5-6 โลครับประมาณ5-6 โลเงาหนึ่ง เนี่ยครับของมันจะทียิบเลย เพราะว่าเก็บไปเทียละ5 ร่องนะครับเทียละ5 ร่อง แปลงนี่แหละครับที่ผมมันมาขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับเนี่ย ที่มาขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ้งเพราะว่า แปลงมันจะอยู่ติดกับของผมนะครับอันนี้คือของผมเนาะ ของผมจะเป็นพันธุ์แขกดำนะครับอยู่ติดกับของผมเลย ซึ่งมากู้เมื่อนี้เนาะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวเนาะครับอาศัยมือวันหยุดเอา แล้วหมองต่ำๆพุ่นเนี่ยทรงที่เน่าเนาะครับมีหัวเน่าอยู่ทั้งหมดมันต่ำ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ้ง นี่ครับ เพราะว่าอยู่ติดกับแดนของผมนี่ ขนาดของหัวเงานี่เนาะครับ เบิ้ง หัวปักใหญ่นะครับ แต่ว่าเนี่ยมันมีหัวเน่ามาแล้วเด้นะครับเริ่มเน่าแล้ว หัวเต็มดีอยู่นะครับส่วนอายุของมันก็ที่ประมาณ9 เดือนนะครับประมาณ9 ถึง 10 เดือนนี่แหละอายุของมัน แปลงนี่เนาะ ปกติ ทุกปีจะบ่ได้ผลผลิต หัวเต็มแบบนี้หรอกครับ เพราะว่าทุกปีสายพันธุ์มันเนี่ยที่บ่เต็มที่ปานใดเนาะ เอารถเสียไม้มาไถให้ครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ้งหม่องที่มันเน่านะครับหม่องต่ำๆมันที่เปลี่ยนแบบใด อันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเด้อนะครับอันนี้เพราะมันขึ้นไหมนะครับซุ้มหญ้าเขียวๆนี่ ครับ ยางมาเบิ้งหม่องต่ำเนาะครับมันเน่าหลายบ่ โอ้หญ้าหกคักบัดนี้ นี่แหละครับหมองมันที่มักเน่าล้อๆนี่แหละ นี่ครับอันนี้ มันเป็นพันธุ์อย่างบุเนี่ยครับบ่แม่นเกษตรศาสตร์ดอกเนี่ยเบื้องลักษณะหัวแล้ว เพราะว่ามันปนกันอยู่หลายพันธุ์ครับอยู่ในแปลงนี่ อันนี้จะเป็นเกษตรศาสตร์เนาะครับ หัวมันเกษตรศาสตร์ ครับเบื้องแล้วขนาดที่ได้หลายอยู่ครับประมาณ แปลงนี้ก็ติดอยู่ประมาณ3ไร่ครับประมาณ3ไร่ มารอเบื้องผลผลิตว่าที่ได้หลายเป็นไดเนาะเดี๋ยว ที่ ลอง ฟันเบิ่งก่อนว่าที่ได้ขึ้นบ่เนาะครับมื้อนี้ได้ขึ้นไปขายบ่ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้จ้างคนมาเนาะครับเอาแต่ มาซอยกัน3พี่น้องนะครับมาซอยกัน3พี่น้องมาเฮ็ดซอยกันเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อครับสำหรับช่องเกษตรทตกะซี่ขอฝากไว้แค่นี้เนาะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกเที่ยนึงในการขั้นตอนการเก็บหัวมันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีกเที่ยนึงเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ